ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค สาม นะคะ ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม แล้วก็เสริมมาตรการในการเฝ้าระวังและสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนค่ะ พลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค สาม ค่ะ มีการมอบหมายให้นาวาเอกไกรจักรสัตราธรรมหัวหน้าศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระนองพร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่ของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองลงพื้นที่ไปปฏิบัติงานค่ะตรวจเยี่ยมตรวจสอบแล้วก็ประชาสัมพันธ์หน่วยงานสำคัญซึ่งประกอบไปด้วยท่าเทียบเรือกิจการท่าเรือที่จอดเรือท่ารับส่งสินค้าแล้วก็ท่ารับส่งผู้โดยสารจังหวัดระนองเพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังสกัดกั้นและปราบปรามการลักลอบนำเข้ายาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ตามแนวชายแดนภายใต้นโยบายของศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้เข้มงวดตรวจสอบการลักลอบนำเข้าสัตว์น้ำจากเรือประมงไทยและเรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมไปถึงสินค้าเกษตรต้องห้ามและการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบทั้งนี้ผลการตรวจสอบไม่พบการกระทำผิดกฎหมายใดๆและการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย